เคยมีดังหวัง เคยนั่งยอมแพ้ มีเปลี่ยนแปลพันไปทุกปี ผ่านทั้งร้อนหนาว ข่าวทั้งร้ายดี ทุกคนต่างมีชีวิตของตัวเอง เคยวิ่งตามฝัน เคยว่าลมฝน ได้มนได้มองได้ร้องเพลง หมื่นพันเรื่องราวเศร้าและคลื่นเคลงทุกที่ต่างมีความงดงามอยู่ ชีวิตไม่เคยมีทางตัน มันอยู่ตรงจะเห็นเป็นมุมใด ชีวิตต้องดำเนินต่อไป สุขมันอยู่ข้างในทุกตัวคน
20 ปีเนาะของ ดอนไลท์กรุ๊ป และจริงๆเราก็ไม่ได้ใฝ่ฝันว่า เราจะมีกิจเราก็ใฝ่ฝันแหละแต่ไม่ได้คิดว่าจะ แบบมาถึงตรงนี้อาจจะเขาเรียกว่าเกินคาดอ่ะ เราก็ประกอบกิจการมา จากความมุ่งมั่นที่เราอยากมี กิจการในฝันนะคือเป็นกิจการที่ดีด้วยธรรมาภิบาล วินัยของตัวของพนักงานนะการทุจริตเรื่องชู้สาวเราจะไม่มี การสร้างแรงผลักดันในการทำกิจการดีที่สุดก็คือกิจการที่เขาทำอยู่คือกิจการของเขา แล้วเราก็มี nature อย่างหนึ่งที่เป็นขององค์กรของเราก็คือเรื่องระบบ แตกตัวเพื่อเติบโตนะครับหรือว่าโตแล้วแตกนี่คือหัวใจของการที่ เป็นแรงผลักดันอ่ะเป็น push power ของตัวของคนที่เป็น key man ขององค์กรที่จะทำให้เขา ไม่ใช่แค่ทำงาน รับเงินเดือนและโบนัสสูงๆที่เราให้ นะครับแต่เขามีโอกาสเปลี่ยนแปลงตัวของเขาเองฐานะที่เขาเป็นอยู่ เหมือนที่ผม เคยแย่แล้วเรากลับมาดีได้ถ้าเขาหรือ เธอคนนั้นมีความตั้งใจที่จะทำ กิจการ ของใครบางคนให้เหมือนกิจการของเขาเอง ผมไม่รอช้าถ้าผมมองเห็นคนคนนั้นผมจะ สนับสนุนแล้วก็ผลักดันให้เขาเป็นเจ้าของกิจการเพื่อยกฐานะมาเท่าเทียมหรือมากกว่าผมก็ได้
ที่ทำงานตั้งแต่ปี 2549 ค่ะ ก็รวมเวลาแล้วตอนนี้ก็ 17 ปีนะคะ กับอยู่บริษัท ก็มีความเติบโตนะคะ และก้าวหน้าเยอะนะคะ กับวิสัยทัศน์ของผู้บริหารนะคะ พี่เข้ามาตั้งแต่ครั้งแรกก็คือ ตำแหน่งพนักงานบัญชีนะคะ ปัจจุบันก็เป็นผู้บริหารบริษัทนะคะ เห็นถึงความเติบโตของบริษัท สำนักงานที่ใหญ่ขึ้นนะคะ มีสาขาที่เพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็ มีทีมงานที่ทำงานได้ดีและมีคุณภาพขึ้นนะคะ สำหรับส่วนตัวของพี่ พี่ได้รับความรักความเมตตาและก็โอกาส ความปรารถนาดีกับผู้บริหารมาโดยตลอดนะคะ ตอนนี้ความเป็นอยู่พี่ก็ดีขึ้นนะคะสำหรับน้องๆที่ทำงานร่วมกันนะคะ ก็ให้มั่นใจในองค์กรนะคะ พี่อยู่มา 17 ปี มีสิ่งดีๆเข้ามา พี่ก็มีความก้าวหน้าขึ้น ทุกคนก็มีโอกาส ที่จะได้รับสิ่งที่ดีๆเช่นกันค่ะ
พี่พรทำงานที่นี่มาปีนี้เข้าปีที่10อยู่มาก็ได้เจอแบบสิ่งที่พัฒนามาเรื่อยๆเรื่อยๆนะในระยะ10 ปีที่ได้อยู่กับบริษัทจากเป็นขั้นน้อยๆก็จะได้เปลี่ยนมาเป็นขั้นเป็นขั้นเป็นขั้นก็อยู่ที่ความสามารถของเราเอง
ผมก็อยู่ที่นี่มา 16-17 ปีนะครับ ตั้งแต่เป็น พนักงานขาย จนมาเป็น supervisor นะครับ แล้วก็เป็นผู้จัดการนะครับ แล้วก็ได้รับโอกาสนะครับมาเป็นหุ้นส่วนกิจการนะครับ ที่นี่ก็ เหมือนบ้าน อีกหลังหนึ่งนะครับ หรือว่าจะเรียกได้ว่าเป็น บ้านหลังที่สองของผมเลยก็ได้
เราจะมีแรงขนาดไหนที่จะ ผลักดันพนักงานส่วนที่เหลือที่ยังจริงจังกับการทำงานที่นี่ และมีความตั้งใจที่เป็นคีย์แมนที่นี่เนี่ยให้มีอนาคตเท่าเทียมกับผม หรือว่าให้มีอนาคตมากกว่าที่เขาเป็นอยู่ นั่นคือความตั้งใจขององค์กรเรานั่นแหละ มันผมไม่ได้ซีเรียสนะผมไม่จำเป็นต้องรวยเหมือนกิจการหลายกิจการหรือใครบางคนแต่ผมก็อยากให้พนักงานทุกคนก็ลืมตาอ้าปากด้วยเช่นเดียวกัน ผมก็ไม่เกิน50ปีคุณหลายคนที่ดูวิดีโอนี้อยู่ก็ไม่เกิน50ปี เราก็จากโลกนี้ไปใช่ไหมสมบัติที่ให้ลูกหลานหรือว่าทายาท มันจะให้แล้วมันจะดีจริงหรือเปล่าเราก็ยังตอบไม่ได้เพราะเราไม่ได้อยู่ดูเพราะฉะนั้น ผมเลยนิยามอยู่ที่นี่ก็คือ ไปด้วยกันไปได้ไกลแล้วเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะครับ20ปีเป็นแค่ปฐมบทเริ่มต้นของดอนไลท์กรุ๊ปเราจะอยู่กันต่อไปกี่ปีนั้นผมไม่รู้แต่ถ้า ผมอยู่ผมอยากจะ ให้มันอยู่ต่อไป จนผมสิ้นลมหายใจส่วนหลังจากที่ผมสิ้นลมหายใจแล้วมันจะอยู่ยังไงเป็นเรื่องของรุ่นต่อไปแล้วครับขอบคุณมาก
เดินขึ้นภูเขา ใช่มองแต่จุดหมายเมฆหมอกดอกไม้ก็ใกล้กัน สิ่งที่สวยงามเกิดขึ้นทุกวันสำคัญที่เราได้หันไปมองดู ชีวิตไม่เคยมีทางตัน มันอยู่ตรงจะเห็นเป็นมุมใด ชีวิตต้องดำเนินต่อไป สุขมันอยู่ข้างในทุกตัวคน ชีวิตต้องดำเนินต่อไปความสุขมันอยู่ข้างในทุกคืนวัน
ไปด้วยกัน ไปได้ไกล ดอนไลท์กรุ๊ป